สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลอาญาเนี่ยนะครับมีการนัดสืบพยานโจทก์นัดแรก ในคดีที่พนักงานอัยการคดีอาญาเป็นโจทยื่นฟ้องพริชชีวารักษ์กับพวกนะฮะ ซึ่งเป็นแกนนำและก็แนวร่วมกลุ่มราษฎรจำนวน ยี่สิบสอง คนในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็มาตรา หนึ่งร้อยสิบหก รวมทั้งความผิดอื่นๆกรณีชุมนุมปักหมุดที่สนามหลวงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เนี่ยจำเลยรายสำคัญทยอยเดินทางมาศาลซึ่งแนวร่วมกลุ่มราษฎรรวม ยี่สิบสอง คนไม่ว่าเป็นพริชชีวารักษ์ปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือว่ารุ้งนะครับภานุพงษ์จาดนอกหรือไม้ จตุพัฒน์บุญพัทรรักษาหรือว่าไผ่ดาวดินชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือว่าแอมมี่เดอะบอททอมบูและก็อานนท์นำพานะครับ ทนายความเนี่ยก็คือนายกฤษดางนุจจรัตน์ ก็เปิดเผยนะครับว่าวันนี้เป็นวันแรกของการนัดสืบพยานในคดีชุมนุม สิบเก้า ยี่สิบ กันยายนปี หกสาม เดิมทีเนี่ยนัดสืบพยานในคดีนี้ต้องมีมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วแต่เลื่อนมาถึงวันนี้เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประกอบกับจำเลยบางคนมีอาการเจ็บป่วยทั้งนี้เนี่ยบอกว่าการพิจารณาครั้งก่อนมีจำเลยบางคนตัดสินใจถอนทนายความทำให้วันนี้เกิดปัญหาเล็กน้อยที่จำเลยไม่สามารถเดินทางมาศาลได้อย่างไรก็ตามเนี่ยทนายความยืนยันว่า จำเลยทุกคนได้รับหมายเรียกสืบพยานในวันนี้ทั้งหมดแต่จะมีบางส่วนที่ติดธุระก็จะให้ครอบครัวมาดำเนินการขอเลื่อน ทั้งนี้เนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าทนายความเนี่ยมีความกังวล หรือไม่ว่าจะมีจำเลยบางส่วนเนี่ยเดินทางไปร่วมกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ นายกฤษดางก็บอกว่าไม่มีความกังวลเพราะทนายเองก็มีหน้าที่จะต้องดูแลจำเลยให้เป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ การร่วมกิจกรรมชุมนุมเองก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขาเป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญทางศาลมีการพูดคุยกับทนายตลอดเวลาที่ผ่านมาให้เป็นตามข้อกำหนดเงื่อนไขศาลได้กำหนดไว้แต่สุดท้ายศาลก็ไม่อาจล่วงเกินตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ได้ นายกฤษดางเนี่ยยกตัวอย่างนะครับบอกว่าเงื่อนไขที่ศาลกำหนดว่าไม่ให้จำเลยกระทำการใดๆที่เป็นการอันเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยการต่อสู้ของกลุ่มแกนนำก็มีการยืนยันมาตลอดว่าไม่เคยกระทำการใดๆที่เป็นการเสื่อมเสียต่อสถาบัน อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะก็ตนไม่กังวลในส่วนของการพิจารณาคดีเพียงแต่กังวลในเรื่องการจำกัดคนให้ เฉพาะคนในครอบครัวเข้าฟังการนัดนัดสืบพยานในห้องพิจารณาคดีตนไม่รู้ว่าคำสั่งดังกล่าวเป็นคำสั่งของใครเพราะการเข้าฟังการพิจารณาคดีใดๆต้องเป็นการพิจารณาแบบเปิดต้องไม่จำกัดสิทธิ์ของผู้ที่จะเดินทางเข้าไปฟังเป็นหนึ่งในสิทธิ์ของจำเลยในการต่อสู้คดีที่จะสามารถมีประจักษ์พยานในการรู้เห็นการพิจารณาคดีได้นะฮะ ในขณะที่เพนกวินเนี่ยคุณผู้ชมก็พูดถึงการเคลื่อนไหวในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้บอกว่า มีประชาชนหลายกลุ่มออกมาเคลื่อนไหวเป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าการคงอยู่ของพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยไม่เป็นข้อดีฉะนั้นแล้วถ้าพี่น้องประชาชนเล็งเห็นว่ามีการมีอยู่ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นก็ขอให้ออกมาร่วมชุมนุมส่วนในกลุ่มราษฎรนะครับยังคงยืนยันหลักการเดิมคือ เรียกว่าประกาศจุดยืนก็หนึ่งให้พลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยและองคาพยพลาออกสองรัฐสภาต้องเปิดประชุมวิสามัญทันทีเพื่อรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนและสามเนี่ยปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญตามระบอบประชาธิปไตย บอกว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ย ตนเองมองว่าไม่ได้เป็นการละเมิดเงื่อนไขของศาลที่กำหนดเพราะที่ผ่านมา การขอให้ปฏิรูปสถาบันเป็นการขอให้สถาบันพัฒนาในทางที่ดีขึ้นไม่ได้ประสงค์ทำให้สถาบันเสื่อมเสียส่วนการออกมาชุมนุมก็ไม่เคยก่อความวุ่นวายนะ นี่ฮะ ส่วนรุ้งเนี่ยก็บอกว่า ขอให้ศาลทำให้เชื่อมั่นว่ากระบวนการนี้ยังคงยุติธรรมส่วนการนัดสืบพยานวันนี้ไม่มีข้อกังวลนะครับ ในขณะที่ไผ่ดาวดินเองเนี่ยก็บอกว่าการเคลื่อนไหว ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ก็จะเป็นการชุมนุม ของกลุ่มทั้งหมดของคณะราษฎรซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมตั้งแต่ตีห้าช่วงกลางคืนส่วนการเรียกร้องที่สำคัญเนี่ยนะครับจะต้องพูดถึงก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งที่ผ่านมา รัฐสภาปัดตกรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยพรรคฝ่ายค้านมาเสมอและรับรองแค่ฉบับฝั่งรัฐบาลยื่นนะตนเองมองว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นหลักแรกที่สำคัญจะต้องมาจากประชาชนความไม่มั่นคงที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนตัดสินใจออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็แสดงจุดยืน